เอาเอาดุมลุมเลยลุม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 ว่าตูดออกแล้ว ลุมลุมลุม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮ้
วันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะคุณพ่อ
ใช่ วันนี้เราจะมาทำลูกโป่งน้ำเล่นกันนี่ดู
แล้วโป่งน้ำมีหลายสีมากเลยนะคะพี่พี่ดูสี
ใช่
มีกบด้วย
มีกบด้วย
ใช่โอ้โหดูสิมีตั้งหลายสีดูนี่
นี่ มี มีสีส้มสีชมพู สีม่วง สีเหลืองเต็มเลยนะคะพี่พี่
ใช่ นี่แล้วก็มีกระมัง
มีกระมังสีชมพู
เดี๋ยวเราจะทำให้เต็มกระมังเลยเราจะเติมน้ำทำให้กระมังเลยนะเออ เออแล้วเรา
ตีกอล์ฟคุณพ่อ
แล้วเราก็จะเอามาปาเล่นกัน
ใช่ โอเค
อ่าโอเคมาเรามาช่วยกันทำเร็วมาช่วยกันทำเลย
เอาเปิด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 
อ่าขั้นแรกเราก็ต้องเอาน้ำมาก่อนเลยนะครับโอ้พี่รัตเอาน้ำมาแล้ว
จ้ามาแล้วจ้าน้ำขาย
อ่า
แล้วพี่ตัดเปิดแกะเลย
ค่อยๆแกะนะค่อยๆแกะ นี่ครับ น้องสุกัสก็ตั้งตาตั้งตาเลยนะอยากเล่นแล้ว
เอาใส่ในนี้พี่ตัดเอาขยะใส่ในนี้พี่ตัด
อ่าน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วนี่เดี๋ยวชวนน้องสุกัสนะครับนี่พร้อมจะเล่นน้ำเลยนะ
เอาขยะใส่ในนี้
หน่อยไปหาพ่อแล้ว
อ่าน้ำมาหาพ่อแล้วพ่อหลบก่อนเร็วอ่านี่คุณแม่เติมน้ำแล้ว
โอ้โห
เราก็จะเสียบน้ำตรงนี้นะคะพี่
ดูดิ
ว้าวดูสิขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วน้องสุกัสดู
ดูดู เอ้ยน้ำรั่วน้ำรั่ว
นี่ครับน้ำกำลังเข้ามาในลูกโป่งแล้วนะ
น้ำกำลังจะแบบว่าเข้ามาในลูกโป่ง
น้ำรั่วเมื่อกี้เห็นน่ะน้ำรั่ว
ดูที่มีตั้งหลายสีเนี่ย
แล้วตุ๊กตานี่สีอะไรคะพี่ตาถือสีอะไร
สีแดง
โอเค
สีแดง
เอามั่วมั่วนะคะมั่ว มั่วแบบมั่วไปกับพี่เจตัดนะคะ
นี่ก็
อ่านี่
เดี๋ยวคุณพ่อยกคุณแม่ยกแล้วดูสิ
ดู
ว้าวว้าวว้าวดูส
ว้าวิ เดินมันเดือ
โอ
มันจะตกลงมาหรือเป้ล่าเนี่ย
เอ้ยจะตกแล้วไหม
เดี๋ยวเราจะทำให้เต็มกระมังเลยนะ
ค่ะคุณพ่อ
แล้วเราค่อยเอามาอ่ะพอแล้วคุณแม่ดึงมาเลย
เอาแล้วนะพี่ตัดช่วยดึงแล้ว
เร็วเราช่วยดึงเราช่วยดึงเราเราช่วยดึง
พี่ตัดแล้วพี่ตัดช่วยดึงแล้วเร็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 ว เร็วดึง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 เอาโอ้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 
โอ้โห
เอาดึงแล้วดึงดึงดึงเร็ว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 ดึงเร็ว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 จะแตกแล้ว
โอ้โหเต็มแล้วเกือบ อ้าวเปียกแล้วครับพี่เดชโดนเกะคุณแม่แกล้งไง
เอาเปิดอันใหม่พี่ตาแล้วเปิดอันใหม่
อ่าเราก็ต้องทำให้เต็มกระมังกันนะ
นี่นี่นี่
ใช่ค่ะคุณพ่อ
แล้วค่อยมาเฟี้ยงเล่นกันนะอ่าตอนนี้ก็อันที่สองแล้วนะโอ้โห
นี่นี่
อันที่สองเราทำ
ดิ้งดิ้ง
ไหนไหนว้าวบีบเล่นใหญ่ดูพี่เตตัดเป่า
เอา
เอา
เอาแตกใส่หน้าเลย
มันยังไม่ทันจะเต็มเลยอ่ะเมื่อไหร่แม่ทำเต็มอ่ะ
เอาเอาเอา
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวเราเราให้เต็มก่อนแล้วค่อยเล่นนะโอ้เดี๋ยวพี่ตัดดึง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 
ดึง ดึงโอ้
เดี๋ยวเราเต็มกระมังก่อนอ้าวแล้วเต็มแล้ว
โอ้
เอาเร็วเร็วเร็วดึงดึงดึง
ช่วยกันดึงแล้วช่วยกันดึงแล้ว ช่วยกันดึงดึง
เร็ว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 
ว้าว
เร็ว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 พี่ตาเร็วเร็วพี่ตาช่วยดึงเร็วเร็ว
โอ้น้ำตาตายอ่ะ
เร็วเร็วพี่ตาดึง้
โอ อะไรนะน้องสกัดว่าอะไรนะเกีย
น้ำแรงมากเลยค่ะพี่พี่
เออเออ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยน้ำกระเด็นใส่นะ พี่ดึงให้พ่อแล้วเปียกเลย
อ่ะดึงเดี๋ยวจะดึงอ่ะรอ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าแล้วช่วยกันดึงช่วยกันดึงเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งรอให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนะค่อยดึงนะ โอ้โหดูสิ นี่ครับสีเหลืองนะ
อ่ะพี่ตัดถือพี่ตัดถือ
ยายายา
ถือ ถือนี่ด้วยถือนี่ด้วยโอเค
โอ้ยโดนหน้าแม่แล้วเอา
แม่เปียกหมดแล้วนะคะก่อนจะเต็ม
ใช
คุณปีดูดิ่ เยอะมากดูดิ
โอ้ดูหูหนักมากเลยเอาดึงแล้วน้องสกัดดึงแล้ว
อ่ะดึงอ่ะดึงแล้วดึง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 
เอาดึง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 ช่วยกันดึง ช่วยกันดึงช่วยกันดึงโอ้พี่ตักเขย่าแป๊บเดียวหลุดหมดเลยนะโอ้โห
ดู เอามีลูกเหล็กด้วย
โอ้อันนี้ อ่า อ้าวโหเฟี้ยงไม่แตกด้วยนะเห็นป่ะ เฟี้ยงไม่แตกด้วยนะอ่าถ้าบีบแตกเลยเห็นไหมถ้าบีบว่าแตกเลยนะโห
ไม่อยากแตกนะ
ดูดินุ่มนิ่มมากเลย นุ่มนิ่มมากเลย
เอาสุกัสบอกไม่อยากแตกนะคะพี่พี
ไม่อยากให้แตกนะเขาดูเขาคนใหญ่โอ้สนุกสนุกนี่นุ่มนิ่มมากเลยนะโอ้
ไม่นิ่มๆเนี่ยร้อยตัว
เหมือนลูกแก้วเลยเหมือนลูกแก้วเลยลูก
ลูกแก้วลูกแก้วเลยโอ้
อ่า
เดี๋ยวคุณแม่จะปล่อยให้พี่ไตตันแล้วนะพี่ตัดเต็มตัว
มันนุ่ม เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ารอรอก่อน
เตรียมตัวนะใหญ่แล้ว
ระวัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วเขย่าเลยก็ได้เขย่าก็หลุดมาทีเดียวเลยนะอ่ะเราเขย่าเขย่า
โอ้พี่ไตตันแล้วเลยพี่ไตตัน
เอาเขย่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 าให้หลุดเขย่ามา เอาขยุด โอ้
โอ้
ตอนนี้เราก็เอาน้ำออกหมดแล้วนะครับในกระมังไม่มีน้ำแล้วนะว้าวมีแต่ลูกโป่งล้วนๆเลยเรามาดูสิโอ้โหดูดินุ่มนิ่มมากเลยนะเห็นไหม
ลองดูดิ
เด้งเด้งเลย
มัน มันซิมโป้ดิมโป้เลย
โอ้ดูน้องสกัดตีใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาปาเล่นกันนะดีไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาปาเล่นกันดีกว่าอ่ะมาปาเล่นกันเลย
ดูนะ ดูนะ
เอาป้าป้า
เอาสุกัสทำ
เอาเร็วป้า ปาให้แตกเอาไปแตกก็มันเด้งนะเอาป้า
ตาทางนี้
เอา
ตาลงสนาม
เอาปาเลยปาเลย ยูฮู
เอา
เอาพี่ติตัดปลาแตกเลย
เอา
อ่ะปาปาปา โอ้เด้งเด้งเด้งโอ้โยนโยน โอ้โห สนุกสนุกนะฮะ เอาโยนโยนโยนอ้าวพี่ตัดอ้าวแกล้งกันแล้วครับอ้าวไม่แตกไม่แตกเอา
เล่นน้ำอ่ะ
อ่ะน้องสกัดจะเข้าไปข้างใน น้องสกัดจะเข้าไปในกระมังใช่ไหมอ่ะน้องสกัดเข้าไปไว้ในกระมังเลยอู้หู
เอาข้างในพงหญ้าด้วยจะตัดพงหญ้า
ดูดูดูโอ้โหดูดิ ว้าวน้องสกัดอยู่ในกระมัง น้องสกัดอยู่ในกระมังโอ้โหดูสิเล่นใหญ่เลย เอ้าโอ้โหดูสนุกคนเดียวเลยนะ อ่ะดูพี่ตั๊กก็ยังแกล้งคุณแม่อยู่นะครับนี่เอาสู้เลยปาปาปาไปพี่เดตัดแล้ว เร็วปาว้าว โดน โดน ปาปาเออปาใส่ปุ้ยปาใส่ปุ้ย ปาใส่ปุ้ยเลย นี่ไม่แตกไม่แตกนะ ดูดูดูน้องสกัดเหยียบเล่นเลยนะ ไม่แตกครับอ๋อไม่แตก
มา
เอาเลยไปปา เอา มา
เอาไหม
เออ โอ้พี่เขาสนุกกันใหญ่เลยน้องซูกัสไม่เล่นนะ ซูกัสเล่นในกระมังพอแล้วใช่ไหมลูกโอ้โหดูโอ้โอ้โอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำเอาเอาดุมลุมเลยลุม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 ว่าตูดออกแล้ว ลุมลุมลุม ลุมลุมเลย เดี๋ยวลุมปลาพี่เตตัสเร็ว พี่เตตัสมาแล้วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลุมปลาพี่เตตัสนะมาพี่เตตัสมาแล้วยิงตุ้มยิงยิงยิง
มาสิมาสิ ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ลุมลุม ยิงยิงยิงตุ้ม โดนตูด
เออ headshot โดนตูดนะคะพี่พี่
เออโอ้ดูน้องสุกัส
มาทางนี้เร็ว
สนุกใหญ่เลย
เหนื่อย
หมดหมดแรงนะครับ
มาสิเอาสิ
ไม่ก็พี่เตตัสกระสุนหมดนะ พี่เตตัสกระสุนหมด พี่พี่เตตัสกระสุนหมดนะเอาเอาปาพี่เตตัสเร็ว พี่เตตัสกระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดนะครับตอนนี้โอ้โห เอา
เอาสิเอาสิ
เอา เดี๋ยวพี่เตตัสช่วยคุณแม่ปานะ อ่า อ่าเอาหมดแรงแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นเกมโยนลงกาก้ามั่งดีกว่า
โอเคเราโยนลงตะกร้าดีกว่าพี่เตตัส
โอเคเดี๋ยวเรามาโยนตะกร้ากันนะ
เราไปเล็งชิงบอลดีกว่า
พี่เตตัสคนแรกเริ่มหนึ่งหนึ่งคะแนน สองคะแนน เอาแล้วสามคะแนนเย่อ่ะสุกัสมั่งสุกัสมั่ง
กัดนั่ง
อ่ะสุกัสโยนมั่งให้สุกัสโยนมั่งอ่ะสุกัสไปโยน อ่ะ
กัดออกมาโยนโยน
โยนโยนอ้าวโห เข้าด้วยโห สุกัสโยนสุกัสโยน
โยนกัดโยน
สุกัสโยน โอ้ไม่โดนนะครับเอาไม้เอาไม้อีกลูกหนึ่ง
โอ้ย
อ่ะสุกัสโยนสุกัสโยนเอ้
ไม่ใช่กระโปรงกระโปรงห้ามเดินมา
อ่ะสุกัสโยนอีกรอบหนึ่งสุกัสโยนอีกรอบหนึ่งเร็ว
เอาสุกัสโยนอีกรอบหนึ่ง
สุกัสโยนอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม ไม่เข้าเอาไม้เอาไม้ เอาไม้เอาไม้ไม่ถึงหนึ่งสองสามโยน
เย้
เย้ เกือบล้มครับเอาโยนโยนอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามย่าไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับ
เอาใหม่เร็ว
เอาโยนฟู
เอาสุกัส
ดูกันโยน ฟู
เอาเอาใหม่
มันน้ำรั่ว
เย้โอเคเก่งมากทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาทำลูกโป่งให้แตกกันดีกว่า
เราจะมาเหยียบลูกโป่งกันคุณพ่อ
อ่าเราเล่นเหยียบลูกโป่งกันดีกว่าเร็ว
เดี๋ยวเราจะแข่งกันเหยียบอย่าเพิ่งคุณแม่จะจะเทก่อน
อ่ะเอา เทเทลูกโป่งก่อนเทลูกโป่งก่อนแล้วเรามาวิ่งเหยียบกันนะ
เดี๋ยวคุณแม่เทก่อน
อ่ะ ไหนก็แม่เทในกระมังให้หมดเลยนะ
เอาคุณแม่คุณแม่เทก่อนเรามาเหยียบระเบิดกันแล้วมาเหยียบกัน
เราเราไปช่วยกันเหยียบเราก็ช่วยเหยียบลูกโป่งให้แตกอ่า พร้อม
พร้อม
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมหนึ่งสองสามเอาเหยียบเร็วเหยียบแทงโป่งเหยียบไม่แตกโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูน้องกัดเหยียบไม่แตก ไม่แตกครับน้องกัดเหยียบไม่แตกครับเอ้าเอ้าเอ้า โอ้โหมันเหนียวมากเลยนะเนี่ยโอ้ โอ้ ดูดูพี่รัฐเหยียบแตกข้างไหนอันแล้วนะเนี่ยดูดินี่คุณพ่อก็เหยียบแตกโอ้โห นี่คุณพ่อก็เหยียบคุณพ่อก็เหยียบ โอ้โห โอ้ เอาเหยียบเหยียบเหยียบน้องพัดเหยียบโอ้โหแตก น้ำกระเด็นเลย อ่าโอ้โหต้องใส่รองเท้าใช่ไหม
ใช่
อ่าถ้าใส่รองเท้าจะเหยียบได้แตกได้ เอาเร็วเหยียบให้หมดเลยเร็ว เอาน้องครับเหยียบแตกกันนะครับโอ้โหเด่น โอ้โห จะหมดไปวันเนี้ยนะเหลือตั้งหลายอันเลยเนี่ยเหลือตั้งหลายอัน ดูแล้วการโดดนะฮะ น้องรักกำลังเหยียบสีชมพูนะครับโอ้โหแตกเลยนะครับโอ้โห สีส้มก็เอาด้วยเหรอเอาเหยียบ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 แรงแรง อันนี้อันนี้อันนี้ครับนี่อันใหญ่อันใหญ่ลูกอันใหญ่นี่เหยียบเลยเหยียบเลย เหยียบโอ้โหแตกเลยครับโอ้โห อันนี้อันนี้เร็วครับอันสุดท้ายแล้วเร็วอันสุดท้ายแล้วเหยียบ เหยียบเหยียบ เหยียบเอาแรงๆลูกแรงๆแรงแรง แรงแรง เหยียบโอ้โหแตกเลยครับโอ้โหอ่าตอนนี้เราก็เล่นลูกโป่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหดูเราเหยียบกันเละหมดเลยนะครับแตกหมดแล้วนะ
เลยนะคะ สนุกมากวันนี้
สนุกมากเลยนะน้องครับหัวเปียกเลยนะครับดูสิโอ้โหเปียกกันทุกคนเลยพี่ตั๊กก็เปียกนะ
เอาพี่ชอบนะคะ
อ่า
ก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ให้น้องซูกัสด้วยนะครับวันนี้เราสนุกมากเลยนะ
ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะก่อน
แล้วคลิปหน้าเราจะทำอะไรอีกแล้วเราติดตามดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับเย้
เล่น
จะเอาอีกจะเอาอีก